สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้กลับมาพบกันกับ Dark Souls สาม part ที่ ห้า นะฮะ ก็ก่อนหน้านี้ผมอัดไว้แล้ว แต่ว่ามันเกิดการไฟดับอะ่ะ ผมอัดเป็นแบบ part เดียวไง ทีนี้พอไฟดับแล้วมันก็ save ภาพไม่ได้ บอสสองตัวที่ผมไปสู้มาก็เลยแบบไม่มีวิดีโอมาให้ดูนะฮะ แต่ว่าไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันใหม่ คราวที่แล้วผมกลับไปฆ่าบอสที่เป็นหลายๆตัวนะ ทางที่ไปคริสตัลเสกแล้วก็บอสลาวาที่อยู่ด้านล่างของคาตาคอมนี้มาแล้ว part นี้เราจะไปเมืองสวยๆนั้นกันทำไมเขาแบบตายกันเกลื่อนเลย เฮ้ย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 ชิบหาย ชิบหายแล้ว เฮ้ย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 มาจากไหนวะ เออตายสิวะ ตายสิวะ เอ้า ตาย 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 ไปต่อครับ อันหนึ่ง สอง สาม ซ้ำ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  มันอดไม่ได้ไง อืม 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 อุ้ย ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว อืม โอ๊ย ตายก่อน ตายก่อนได้ไหม ตายก่อนได้ไหม ท่านแน่ ดับหลวมป้องแป้งป้องแป้ง คนมันหาเรื่อง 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 หาเรื่อง หาเรื่อง ตาย กูตาย แหวะแหวะแหวะฮิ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 ระวังการลอบโจมตี แล้วผมจะไประวังจากไหนวะพี่ พี่บอกทิศทางมาหน่อยได้ไหม แหมบัตรเจม แต่ถ้าผมว่าลงไปเนี่ย ผมเนี่ยต้องเสียบัตรแน่นอน อาเฮดจริงก็พี่ เดี๋ยวผมเข้าท่อนั้นไปดีกว่า บัมบัมบัมบะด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 ัม มาเก็บขี้ด้วย ไม่มีอะไรดีไปกว่านี้แล้ว ไอเทมอะไรเนี่ย โอ้เสี่ยงตายเพื่อมาเก็บขี้แท้ๆ อืม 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 Treasure ahead Treasure ahead นี่ถึงกับถือโล่อัดไว้เลย อ่า Black Knight เจ้าเฝ้าลูกของข้าได้ดีมาก เฮ้ย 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 ถอย backward ห้า ห้า อุ้ย <laughs> ตายไหม โดนขนาดเนี้ยตายไหม ไอ้บ้า ธนูอัดกลางหัว นี่เขาอยากจะดวลธนูเว้ย เอาจัดให้ เลยเลยเลย อ่า แล้วก็เปลี่ยนชึบ ถือสองมือปุ๊บ เล็งปั๊บ
Round one. Fight!
ที่ทูวันยิง ไอเอาติด อืม มา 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 ก็รู้ธนูใครมันแรงกว่ากันอ่ะ
Fight!
โอ้โห แทบตาย ไม่สู้เลยก็ได้ อือ เอาอีกแล้ว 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 โอ้ย ออกมาห้องนี้ <laughs> ห้องแห่งความตาย โอ้ย เขาบอกว่าถ้าดู mimic เนี่ย ดูที่โซ่นะฮะ ถ้าโซ่มันทิ่มออกมาข้างหน้า แสดงว่าเป็น mimic แสดงว่าไอ้นี่กล่องสมบัติสามกล่องเลย ลีโอลิง ช้างลิง <laughs> โอ้อันนี้มันสิงลิง บูชา ขอพร <laughs> โดน โดนเล็กทีละเล็กทีละน้อย เพียงวันละเล็กละน้อย ให้มันหยดลงแบบนี้ทุกวัน รักน้อยๆแต่มาคงที่นะเธอ ไม่รู้จะเข้าไปเจออะไร แต่ข้าก็หวังว่า <laughs> เทคเดียวผ่านได้ไหม มา มาครับ หมอพรทิพย์เหรอ โอ้โห คุณหมอ โอ้โห เดี๋ยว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  โอ้ย ขอ ขอกินแป๊บหนึ่งไม่ได้เหรอ อืม รอบนี้ผมกลับมาพร้อมเทคนิคกับบอส บอส คุณจะทำอะไรผมไม่ได้แล้วบอส กูเก็บโซ่แป๊บนะจ๊ะ ฮั่นแน่ อืม อืม โอ๊ย อืม สองสาม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโหโห แม่งมีปีกด้วยอืม ชิบหายแล้วโดนตีเบาลงกว่าเดิมแล้ว ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว มีแบบตัวสำรองมีตัวตายตัวแทน โอ้โห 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 แม่งท่าแม่งวิวิปริตขนาดก็ไม่ใหญ่ อ่า เฮ้ย ไม่เอานะ ชิบหายแล้วแม่ง จะเสกอะไรกันออกมากันนักกันหนาวะเนี่ยตัวปลอมเนี่ยฮะ ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว โอ้โอ้โห โคตรของความโกง ใช้ท่าเดียวกันอีกต่างหาก โอ้โห โคตรชิบหายของความโกง โอ้โหโอ้โห โหดีนะมันตีเบากว่ากัน อืม อืม โอ้ย อืม อืม ฮะ มาว่ะมาว่ะ สองหรือจะสู้หนึ่งมาว่ะ การลุมอ่ะมันไม่ช่วยทำให้คุณเก่งขึ้นนะเว้ย มา โอ้โหโอ้โห โอ้โหแต่การปล่อย skill สองที โอ้โห แม่งจะโกงไปไหนวะ อืม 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 อืมตายเฮ้ยตายกูตายอืม อีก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 ทีเดียวกูอีกทีเดียวเท่านั้น โอ้โห อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง ตายตาย ตายตายตาย กระจอกมากโอเคครับสำหรับ part นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่องของผมด้วยนะฮะแล้วก็ช่วยกันโปรโมทด้วยนะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ